ที่นี่ภาชีครับ ชุมทางบ้านภาชีจังหวัดอยุธยาฮะ ชานชาลาสิบเอ็ดก็ มีขบวนสองหนึ่งหนึ่งครับ กรุงเทพไปเอ่อ ตะพานหินนะครับ ใช้รถเอ่อดีเซลรางทำขบวนนะฮะ ก็ ตอนนี้จอดรอเวลาออกนะครับ ก็เดี๋ยวก็ใกล้ออกแล้ว อยู่ประมาณนาที นะฮะ บรรยากาศวันนี้ก็ ท้องฟ้าก็ค่อนข้างแจ่มใสนะครับ ท้องฟ้าค่อนข้างแจ่มใสไม่ค่อยครึ้มฮะ บรรยากาศรอบๆฮะก็ เนี่ยประมาณนี้นะฮะ ก็ไม่ค่อยมีผู้คนเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าก็ เป็นช่วงโควิดด้วยหยุดยาวด้วย อ่าตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็ปล่อยขบวนสองหนึ่งหนึ่งนะฮะ กรุงเทพไปตะพานหิน ทางนี้ต่อไปน่าจะ ในวัดท่าเรือบ้านหมอ นวิวัฒน์ท่าเรือบ้านหมอน่าจะใช่นะ ผมก็ไม่ค่อยได้นั่งขบวนนี้เท่าไหร่ ดีเซลรางประมาณ ห้าคันนะ ถ้าผมนับไม่ผิดน่าจะประมาณห้าคัน นะครับ ออกมาแล้วฮะหนึ่งตองสอง นะ ไปแล้วฮะดีเซลรางฮะ หนึ่งตองสองครับ หนึ่งสองหนึ่งฮะ เนี่ย ปิดท้ายด้วยหนึ่งสองสามหนึ่งนะครับ รถกระพ่วงห้าคันนะครับ เป็นชั้นสามล้วนๆห้าคันนะครับ ก็รับส่งผู้โดยสารยาวๆจนถึงตะพานหินเลยนะฮะ เดินทางปลอดภัยทุกคนทุกท่านทุกเส้นทางสวัสดีครับ